เออเพิ่นจะได้ พ่อใหญ่แม่ใหญ่ยังอยู่อยู่บ่
อยู่อยู่
เออ ติดต่อกันไปหาไปมาหาสู่อยู่บ่
ไผ
จะไปเยี่ยมไปยามเลาบ่
ผู้ใดล่ะ
เมื่ออยู่พ่อใหญ่แม่ใหญ่น่ะบ่
เออ
บ่ทันได้เมืออยู่
บ่ทันได้เมื่อสองปีแล้วนี่
เออนั่นล่ะ
ขี้คร้านเมื่อคร้านขับรถเมื่อย
เออเขามีรถทุกคนน่ะเนาะ
มีหยังมีแต่รถมอเตอร์ไซค์นี่ มอเตอร์ไซค์ร้าง
พอซื้อรถกระบะมามีปัญญาสิซื้อยางใส่
อ่ะ
<laughs> สร้างว่าเด้อ เจ้าเห็นบ่อันที่คลิปวิดีโอเขาเอาอันนั้น เอาอิหยังเกาะ เอาไม้มาห้อยเป็นนั่นล้ออีกข้างหนึ่งอะนะ
นั่นน่ะคือว่ามัน มันบ่มีหยังที่ ต่อยอดมัน
ซื้อมาหยังรถ
ตอนนั้นปลูกมันหลายเด้ลูก
อ๋อเอาไว้ขนมัน
โอ้
ไว้คนบรรทุกมันพอดีร่างกายเราบ่ไหวนะบ่ไหวเฮ็ดมันบ่ได้
อืม
มันมันก็ดึก
ได้เฮ็ดนาอยู่บ่พ่อ
กิโลละ ฮะ
ได้เฮ็ดนาอยู่บ่
บ่พอซื้อข้าวเขาเด้นี่
อืม
เอ้าช่วงนี้เฮ็ดหยังซั้นน่ะ เฮ็ดไร่
บ่ได้เฮ็ดหยังอยู่รับจ้างแล้วก็เลี้ยงวัว
อ๋อ บ่ได้เฮ็ดหอกเฮ็ดไร่หยังบ่
จ้าง บ่ไร่ก็บ่ได้เฮ็ดแล้วบ่มีแรงเฮ็ดสะพายถังยาบ่รอด
เอ้า ไสว่ายังบ่เฒ่าคือบ่มีแรงเฮ็ด
เอาเฮ็ดได้สะพายได้ถังเดียวมันก็เซาแฮบๆ
<laughs> บ่
ตะกี้สะพายอยู่หมดมื้อมันสะพายได้ก็มื้อสะพายได้ถัง
บ่เฮ็ดอั่น บ่เฮ็ดแตงโมคือเก่าแล้วบ่
แพ้ยาด้วยล่ะ ฉีดยาหลายได้เฮ็ดพวกมันพวกอันนี้
อืม
เฮ็ดมันมาตั้งหลายปี
อืม
ไปบ่รอดก็เลยเซา ที่เซาเขา เจ้าของเขายึดไปคืนหมดแล้วเฮ็ดบ่ได้
อืม
บ่มีหยังเฮ็ดดอก หยุดเลี้ยงวัวเลี้ยงควายก็ไปรับจ้างจะจ้างไปเฮ็ดหยังก็ไปเฮ็ดให้เขา
เอ้า
เขามีตลาดนัดอยู่บ่อยู่นำบ้าน
อืม
ฮะ
อยู่นำบ้านมีตลาดนัดอยู่บ่
มี
คือบ่แวะรับผักมาขาย
ว่าหา หาของมาขายตั่วพ้อ
ของมาขายกว่าคนเขาขายหลายเยอะ
คนขายหลาย
โอ๊ย ไปคิดแนวนั้นบ่ได้ดอก อือ
จั่งบ่ต้องไปรับจ้างเมื่อย
อืม
จักเฮ็ดจั่งใด ก็ไปรับจ้างเขาแหน่หยังแหน่ก็พออยู่ได้ แต่บ่มีเงินก้อน
อืม
โอ้ยแต่เงินเงินสิกินก็ยังยากอยู่เงินก้อนนี่แล้วโลดแหล้ว
อ้าว
อืม
ฝากได้เงินหมื่นนำเขาอยู่บ่
บ่แล้วบ่ทันเฒ่าเนาะเขาให้แต่ผู้เฒ่าเนาะ
บ่ได้ <laughs>
เพิ่นเองเพิ่นเฮ็ดว่าเพิ่นหวังว่าหลังสงกรานต์นี่เพิ่นว่าสิได้เงินหมื่นได้บ่น้อ
เขาว่าซั่นล่ะปีหน้าพู้นล่ะพ่อจักสิได้ยามใด
อืม โอ๊ยของข้อยยังตรวจสอบบ่ผ่านอยู่พ้อ ว่าบ่ได้นำเขาดอกเบิ่งทรง
อืม ได้มาก็บ่พอหนี้เขาลูกเอ้ย
อือ อยู่บ้านก็เป็นหนี้บัดนี้
หนี้ ธ กสเป็นหนี้ ธ กสอยู่บ่
หนี้เงินล้าน
โอ้ <laughs> หนักกว่าธ.ก.ส.
หนี้เงินล้าน
พู้นตั่วหนิ
ก็หนี้เงินประกันชีวิตนี่
บ่
โอ้ยประกาศเขายืมกันเนาะ <laughs> มีประกันชีวิตส่งปีละสองหมื่น
อืม
สองสามคน ปีนี้มัน
ซ้ำซ้ำกันล่ะก็หนีธกส
อืม ทางนี้ก็หนี้ ธกส
ปีนี้ บ่มีหยังส่งเขา มันสิอยู่ซื่อๆหรอวะ
อยู่ซื่อๆ อยู่ซื่อแหล้ว
<laughs> อืม
อยู่ซื่อๆนะมันบ่มีเงินส่งเขาปีนี้ส่งเขาปีละสองหมื่นสองหมื่นจนอายุจนในชีวิต จนตายนะ
หานำกับทันปีหนึ่งปีหนึ่งข้าวเดียว
อืม แม่น
นั่นแหละ ผมก็ใส่ปีนี้หาเงินบ่ทันบ่ให้เงินเท่าหลายเลยเนาะ
โอ้ยอยู่ท้องเขาที่หามายังกระดอกกระเดียแท้
เอ้าก็หาไว้ให้ลูกเป็นเต้าตอนตายสิเขาจะได้
โอ้ย ตายแล้วก็ตายไปแล้วสิมันอยากน้ำผู้อยู่เฮ็ดหยังอย่างนี้ ผู้อยู่ก็สู้ชีวิตไปตัวผู้ตายก็เบิดกรรมตัว สิมาหาไปถาผู้เป็นสิทนหาบ่หาเท่าใดสิพ่อลูกตาเป็นก่อ
โอ้ย ตายจะดอกเอ้ย กินข้าววันละกะละมัง
โอ้ยเป็นตาเปลืองเป็นตาบ่อยากเลี้ยงแท้
<laughs> เอาใส่กะละมังมานะโอ้